ก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับ แมงงอด ชาแนล กันอีกครั้งแล้วนะครับ หลังจากที่รีวิว Royal Enfield Classic 350 ไปหลายคันนะครับ ในตอนนี้ก็มาถึงคิวรถของพี่สิงห์สิงหาจงกันของเรากันบ้างนะครับ กับรถ Royal Enfield Classic 350 สี chrome red นะครับ สวยๆ เงาเงาวิ้งวิ้งแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ารถของพี่สิงห์นั้นแต่งอะไรกันมาบ้างนะครับ ซึ่งก็อยากจะบอกว่าสำหรับ Royal Enfield Classic 350 นั้นจริงๆแล้วนะครับไม่ต้องแต่งไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มก็ได้นะครับ ด้วยความที่สวยงามลงตัวแล้วก็คลาสสิกลงตัวมาจาก ศูนย์อยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้พี่สิงห์อธิบายให้ฟังนะครับ ชิ้นแรกนะครับเรามาดูกันที่แฮนด์ก่อนเลยนะครับ พี่สิงห์ไปทำอะไรมาครับ
ก็ตัวนี้ก็ด้วยความที่ไม่อยากให้ทรงมันเปลี่ยนไปมากนะครับ ไม่อยากจะเปลี่ยนเป็นพวกกระเช้าหรือปีกนกหรืออะไรก็เลยทำแค่ ใส่ตุ๊กตาแฮนด์ นะครับ มันก็จะเพิ่มความสูงขึ้นมาประมาณ2 นิ้วครึ่ง นะครับทรงก็ไม่ทรงคลาสสิกเดิมก็ไม่เสียแต่ว่ามันทำให้เราขับขี่ทางไกลได้นานขึ้นนะครับ ด้วยความที่ไม่ปวดไหล่
แล้วก็ไม่เมื่อยล้าเนาะ
นะครับ ใช่ครับ แล้วก็ทรงคนนั่งมันก็จะตั้งฉากมากขึ้น นะครับ เราไม่แขนเราไม่โดนกด
งบประมาณครับแฮนด์
ตัวนี้พร้อมติดตั้งนะครับ600
ตุ๊กตาแฮนด์
บาทนะครับ600 บาทสำเร็จได้อย่างนี้เลย
ครับชี้เป้าร้าน
ตัวนี้ผมทำที่ร้านบาร์โค้ดฉบับเดิมนะครับ อยู่แยกวงสว่างบางซื่อเรานี่เอง
เขาก็มีเพจเนาะ
นะครับ
search หาในเพจได้
ใช่ครับมีเพจหาได้เลยครับร้านบาร์โค้ดฉบับเดิม
เพจใน Facebook
นะครับ
ต่อมาก็เป็นในส่วนของ กระบอกแคปซูล
ครับ
อเนกประสงค์
กระบอกแคปซูลนี้ต้องบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากเจ้าของช่องแมงงอดนะครับ <laughs> คือเข้าไปดูคลิปแล้วได้แรงบันดาลใจคือด้วยความที่ การขับขี่มอเตอร์ไซค์มันค่อนข้างจะเสียเหงื่อเสียน้ำก็อยากจะหาอะไรใส่น้ำ นะครับ ก็เลยไปซื้อกล่องมานะครับ ตามเปียกครับ
ใช่ใช่
ก็คือสามารถใส่น้ำได้ ส่วนผมใส่สองข้างนะครับ อีกข้างหนึ่งผมจะใส่พวกเครื่องมือ
ก
นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นประแจหกเหลี่ยม
็เป็น เครื่องมือเล็กๆน้อยๆเอาไว้ service แบบฉุกเฉิน
<laughs> ใช่ใช่ครับ เพราะว่าน็อตของ RE ส่วนใหญ่จะเป็นน็อตหกเหลี่ยม
อันนี้ก็งบประมาณอยู่ที่2กระบอก
นะครับ สองกระบอกอยู่ที่200นิดๆ200ไม่เกิน200กลางครับ รวมค่าส่งแล้ว
แล้วก็มี ชุดติดตั้งก็จะเป็นในส่วนของ ประกับยึดไฟสปอตไลท์ตัวนี้
ใช่ครับ
ราคาพี่
อันนี้คู่ละรวมส่งประมาณ100ต้นๆ เพราะว่ามันไม่รวมส่งประมาณคู่ละ88มันมีหลายราคาครับ อันนี้มีหลายเรทตามเราเลือกเลย นะครับแต่ที่ผมเลือกมามันคู่ละ88 บาท
ก็ไม่แพงนะครับ
ครับไม่แพงครับ
ก็เป็น น่าจะเป็นอลูมิเนียมเนาะพี่เนาะเบาๆ
ใช่ใช่ครับเป็นอลูมิเนียม
ใช่ไหมเนาะ
die-cast
แล้วก็คือแบบแข็งแรงแหละ จะเอาไปติดสปอตไลท์ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะมาติดนี่นะครับกระบอกแคปซูลอเนกประสงค์ตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน
ใช่
ก็คือตัวนี้อยากจะบอกว่าคือหนา พลาสติกหนาแล้วก็ทนทานมากนะครับ
ใช่ครับ
เนี่ยตรงนี้นี่ครับ อันนี้พี่สิงห์แกก็ใส่เครื่องมือนะครับ แบบนี้แล้วก็มีผ้าเช็ดรถนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ค่อนข้างหนานะครับพลาสติกนี่ หนามากๆทนครับทน ก็สวยงามนะครับ ก็ออกแนว touring แล้วก็มี crash bar นี่ติดมาจากศูนย์เลยไหมพี่
ครับ crash bar นี่ติดจากศูนย์ตอนซื้อรถมาเลยเพราะว่าได้ส่วนลด ก็เลยให้เขาติดมาพร้อมตอนส่งมอบเลย นะครับได้ส่วนลด 10%
อันนี้ก็เรียกอะไรทรงปีกนกไหมพี่ ใช่ไหม
มันเรียกทรงขว้างทรงอะไรทรงอะไรขว้างนะครับ เออทรงปีกนกวะเออทรงปีกนกใช่ทรงปีกนกทรงปีกนก
น่าจะใช่ทรงปีกนกอันนี้ทรงปีกนกก็มีหลายรูปแบบแหละก็ไปหาเลือกดูกันเอาทั้งที่ศูนย์แล้วก็มีที่หนึ่งก็จะเป็นร้านแต่งของ
ใช่ใช่ครับ
Royal Enfield โดยเฉพาะก็ Classic Light เนาะ ตัวนี้ ก็มีหลายราคานะครับ แล้วก็กระเป๋า นี้กี่ลิตร
กระเป๋าตัวนี้25 ลิตรครับ ของสายมัดนะครับของสายมัด search ได้นะครับเขามีเพจชื่ออยู่ในกลุ่มเราเหมือนกันชื่อธรรมนูญอะไรสักอย่างนะครับ แกเป็นตัวแทนขายสายมัดแต่ผมได้มาเป็นมือสอง
ราคา
ตัวนี้ผมได้มาคู่ละ 3,600 นะครับ แต่ว่าตอนนี้มือหนึ่ง25 ลิตรอยู่ที่คู่ละ 5,400 นะครับมือหนึ่ง
อันนี้มือสองก็ได้มาคู่ละ 1,600
3,600 ครับ
3,600 อ๋อ
ข้างละ 1,800 เป็นกระเป๋าแบบที่เราไม่ต้องติดตั้ง rack นะครับสามารถผูกกับโครง RE ได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องไปติดตั้ง
มัด
rack เพิ่ม
ก็คือมัดกับ
มัดกับกันตกแล้วก็หูยกนี่ได้เลยครับแล้วก็โครงนี่ได้เลย
กันตก
ก็ทำให้ประหยัด rack ไปอีก 2-3 พัน <laughs> แต่ว่าก็จะมีผลทำให้สีของโครงมันลอกหน่อยนะครับจุดนี้
เวลามันถูกันนะพี่นะ
เวลามันถูกันก็จะลอก
ก็เล็กน้อย
นะจุดนี้มันจะลอก
ก็รถใช้งานถ้าเกิดเราติดกระเป๋าตลอดก็ไม่เห็นอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็เบาะ
เบาะตัวนี้ก็เพื่อนในกลุ่มแนะนำนะครับแนะนำร้านที่ไปปาดที่ปาดก็เพราะว่าเราสูงแค่168นะครับเบาะเดิมมันทำให้เราควบคุมรถค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าเราเตี้ย <laughs> ก็เลยไปปาดลดลงมา2 นิ้วนะครับ มันทำให้การควบคุมรถง่ายขึ้นนะครับเวลาจอดเวลาอะไรติดไฟแดงเงี้ย มันทำได้ดีขึ้น
ก็เดี๋ยวให้พี่สิงห์นั่งให้ดูพี่ลองนั่งให้ดู เพราะพี่สิงห์ก็สูง 168 นะครับ เดี๋ยวมาดูพี่สิงห์นั่งนะครับ แล้วก็ดูปลายเท้าว่าจะแตะพื้นได้มากขนาดไหนครับก็
นี่ครับมันก็จะได้มากขึ้น
ประมาณครึ่งหนึ่งเนาะ
ใช่
ประมาณครึ่งหนึ่งของเท้าก็ คือมั่นใจมาก มากยิ่งขึ้นนะแล้วก็ควบคุม
ใช่
control รถได้ง่ายขึ้น
คือถ้าไม่ปาดดูอยู่ประมาณนี้ครับ
ไม่ปาดก็จะบัลเล่เลยแหละ
ใช่ครับ
เพราะว่าเบาะ
ไม่ปาด
RE ก็ค่อนข้างสูงพอสมควรสำหรับ RE Classic 350
ใช่
นี่ครับก็ประมาณนี้แล้วก็แฮนด์ที่เติมตุ๊กตาแฮนด์มาเราก็ไม่ต้องก้มแล้ว
ใช่ครับจากอย่างนี้นะครับจากอย่างนี้มันก็มาเป็นขี่สามารถนะครับหลังค่อนข้างตรงขึ้น
เพราะ ก็เร็วๆนี้ล่าสุดก็มีเพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาในส่วนของ จะเปลี่ยนแฮนด์นะครับ จะยกสูงแฮนด์เอาจริงๆแล้วแฮนด์เดิมเนี่ยก็คือว่าดีสุดแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเราอยากจะขับสบายขึ้นก็เพิ่มตุ๊กตาแฮนด์นะครับ
ใช่ครับ
เพิ่มระดับความสูงของแฮนด์ขึ้นมาด้วยตุ๊กตาแฮนด์ตรงนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนอื่นมีอะไรแต่งอีกไหมพี่
ก็ไม่มีครับด้วยความที่ชอบทรงเดิมๆ นะครับส่วนที่ปรับปรุงก็คือปรับปรุงแค่ให้ขี่ได้สบายขึ้น นะครับส่วนตรงนี้ก็เอามาเพื่อเดินทางท่องเที่ยวนะครับเพื่อบรรใส่สัมภาระเดินทางท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นส่วนอื่นก็คือเดิมๆหมด ชิ้นต่อไปที่จะทำก็คงเป็นท่อครับ <laughs> นะครับคิดไว้ก็คือคงเป็นท่อเพราะว่าพอวิ่งระยะยาวแล้วมันค่อนข้างอั้นนะครับมันทำให้การขับขี่มันเหนื่อย
ก็ตามน้องที่เขาเปลี่ยนท่อมาแล้วก็ติดใจเนาะ
ใช่ใช่คือไปทริปเหนือด้วยกันแล้วน้องก็แซงฉีกขึ้นไปได้เลยนะครับ ก็เป็นสำนักที่อยู่ในกลุ่มเรานี่นะครับสำนักเขาก็อยู่เพชรบูรณ์ นะครับน้องๆในกลุ่มก็เปลี่ยนหลายคันก็คงคิดว่าตรงตามเขาแหละก็มีตัวอย่างแล้ว เสียงเพราะนะครับ top speed ดี
แล้ว
ราคา เอื้อมถึง <laughs> ใช่
ไม่แพงนะครับ แล้วก็มี ที่จับมือถือเท่าไหร่
ที่จับมือถือตัวนี้เป็นของมอเตอร์วูฟ ราคาไม่แน่ใจแต่ว่าไม่ข้าม500ครับ ไม่ข้าม500ไม่ถึงอ่ะ ถูกครับ200-300น่าจะ200-300นะครับอันนี้ก็ เลียนแบบอาจารย์หนุ่มครับนะครับก็อาจารย์หนุ่มมาใช้มาก่อน
ก็
ชิ้นส่วนส่วนใหญ่ผมก็จะดูรีวิวของช่องแมงงอนี่นะครับอันไหนสวยเข้ากับเราเราก็เลือกมาใช้
แล้วก็เดี๋ยวกลับมาที่แฮนด์อีกทีหนึ่งอันนี้ก็ไปทริปเหนือมาแล้ว1,000 กว่าโล
2,100 กิโลครับ
เมื่อยไหม
จากเดิมถ้าทรงเดิมนะครับต้องบอกว่า2 ชั่วโมงก็ไปต่อไม่ไหวแล้วนะครับ2 ชั่วโมงก็ไปต่อไม่ไหวแล้วแต่พอมาเปลี่ยนทรงนี้นะครับ3 ชั่วโมงเราก็ยังไปได้เพราะว่า ตอนที่เราเร่งเดินทางเราต้องอัดต่อเนื่องก็คือ3 ชั่วโมง200 กว่าโลแล้วพักเนี่ยก็ยังสบายๆครับ
อาการเมื่อยล้าก็น้อยลงถามว่าเมื่อยไหมโดยที่เราขับทางไกลนะครับรถอะไรเราก็เมื่อยอยู่แล้วแต่ถ้า
ใช่ครับ ต้องเมื่อย
พอเราปรับเปลี่ยนตรงนี้ขึ้นมาก็ทำให้เราลดอาการเมื่อยล้าลงได้นะครับ
ครับเดินทางได้นานขึ้นทนขึ้น
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรถพี่สิงห์ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ แล้วก็พี่สิงห์ก็บอกว่าเมื่อกี้ก็ต่อไป step ต่อไปก็น่าจะเป็นเรื่องของท่อแค่นั้นเองนะครับ ก็สามารถนำไปเป็นแนวทางกันได้นะครับ แต่งเล็กๆน้อยๆพองาม แล้วก็แต่งแค่เท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ แค่เราจำเป็นเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับ
โดย เฉพาะเพื่อนๆที่กำลังผ่อนรถอยู่ก็ฝากไว้อีกสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เวลาที่เราแต่งรถนะครับ ก็เอาเท่าที่จำเป็นนะครับ ระวังแต่งมากไปเดี๋ยวจะไม่มีเงินไปผ่อนรถนะครับ แล้วรถของเราก็อาจจะอยู่กับเราไม่ได้นานนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ยังไงแล้วก็ก่อนจากกันในวันนี้ก็ฝากไว้เช่นเคย ดูแล้วชอบดูแล้วดี ดูแล้วมีประโยชน์ ดูแล้วถูกใจก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แมงงอชาแนลกันด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เลือกสีนี้เพราะตาเลยครับ เลือกสีนี้เพราะได้ตา
โอ้แต่โลโก้สวยนะ จริงๆโลโก้นูนเนี่ยสวย ผมยังชอบเลยเนี่ย